ชมบั้งไฟแสนอีกบั้งหนึ่งพี่น้องกำลังขึ้นฐานเนาะ อ่าเรื่องฐานเนาะท่านได้มัดหาง บั้งไฟแสนขนาดท่อห้า ทีมงาน อ่าเสา อย่างไรทีมงานอย่างเสาเอก ทีมงานเสาเอกว่าซั่นพี่น้องเสื้อทีมเพิ่นเนาะ เสาเอก
ปัจจามขึ้นเพิ่นว่านี่สูตรโบราณเป็นดีขึ้นมา พอผมไปกาวบอกว่าโอ้ยจะเป็นล่างข้อจะหน่อยนี่พอดี <laughs> ครับสูตรโบราณมันต้องเสมียนศีลเลย ครับคุยเลยนะครับการตลาดคุยเลยท่าน ควบคู่กับการผูกล็อกหางนะครับ ทีมงานของเสาเอกบวกห้องเย็นอารดิน
เสา ทีมงานเสาเอก งานบุญบั้งไฟบ้านวังเขเนาะ วังเขอำเภอเสลภูมิครับ วังเขตำบลเหล่าน้อยอำเภอเสลภูมิครับ บั้งไฟมีฐานเดียวพี่น้องวันนี้บั้งไฟยี่สิบบั้งเนาะ บั้งไฟมียี่สิบบั้ง เป็นบั้งไฟแสนขนาดท่อหาพี่น้องมีมีฐานเดียวเนาะครับ ทีมงานเสาเอกเสาเอก บรรยากาศในงานบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องคนหลายๆแดดลมลมตกเนาะ แดดกำลัง แดดกำลังอ่อนเนาะพี่น้อง
เอาไฟบางทีไฟตกค้าง
อ่า ไฟตกค้างติ
อืมไฟตกค้างมา บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่มื้ออยู่บ้านจานสวิตมันบ่ขึ้นเด้
อ่าห่างเจอ ขึ้นคือกันเด้ บ่ตกค้างนั่นก็ขึ้นดีคือกัน
แต่ว่ามื้ออยู่บ้านจานสวิตบ่ผ่าน บ่ขึ้น บั้งไฟเสาเอกมาจากศรีสะเกษจ้า
อยู่วันจันทร์บ่ขึ้นติ
เป็นบั้งไฟตกค้างเนาะอยู่บ้านจานสวิตเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ผ่าน
ไฟล่าสุดอยู่ไสไฟล่าสุด
อยู่บ้านจานสวิต
ล่าสุดบ่
แม่นมันบ่ผ่าน
ครับมืออื่นนะครับพาพี่น้องยกง่ายๆไปบ้านบาลีนะครับตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมินะครับมืออื่นนะครับ
โอ้ทีมงานนี่ไปอีกแล้ว บ้านบาลี
ครับทำการจุดบั้งไฟสองฐานนะครับมืออื่น
ชมบรรยากาศ มื้ออื่นสองฐานบ้านมะลิ
บั้งไฟที่จะร่วมทำการแข่งขันในมืออื่นนะครับแอดเทวดาสราชวงศ์โพเจริญทองภักดี เทพปีจอดรถจอดได้ประมาณ สามพัน คันนะครับ
โอ้คือหลายแท้
ครับจอดจอดรอบฐานเลย
โอ้จอดรถ
ครับประกันภัยรถหนึ่งร้อยบาท บุคคลฟรี
เปิดรถไปก่อน
ครับอยากเก็บค่าใช้จ่าย
รถไปก่อน
ประกันร้อย
อืม
คันหนึ่งไปสิบสองคน ร้อยเดียว ไปสองคนร้อยเดียว ไปผู้เดียวร้อยเดียว
ไปหลายสัตว์
สี่คนร้อยเดียว
ประกันรถเด้
สิบคนร้อยเดียว
ประกันประกันรถเนาะ
ฝนริน
อ่านี่ไอ้ซื้อหลอยน้ำในเด้อเบอร์เนี่ย พอแล้วพอแล้ว
อากาศมันร้อนแรง
พ่อครับมาจูดบังแรก
ครั้งแรกแอดเทวดาติ ทันบ่เนาะบั้งแรก
มันบ่ทันก็ช่างเถาะเราก็ไป
จั่งได้แอดเทวดา
เราก็ไปช่วงเที่ยงคือเก่า
ไฟหลอยน้อยคิวแรกเด้อนายเด้อ เทปปากเข้าสนามแต่เช้า คิวแรกนี่สิบเอ็ดโมงเด้อประมาณบ่ายสองนะครับ ครับติแจ้งนี่คิวแรกนี่คือสิบเอ็ดโมงนะครับ คู่แรกไอ้ซื้อหลอยกับเทปปากเก้าเก้า
อืม
ไพ่ดำคู่สองได้บ่
ไฟตกค้างคล้ายๆนี่มันไหลที่เดียวเดะ
แบบนี้
ครับฟังการตลาดของทีมงานเสาเอกบวกของเย็นอลาดินนะครับ
ใส่ต่อเนาะเนาะ
ใส่บั้งไฟจ้า
ใส่ต่อแล้ว
จอดจันเขาเด้อนะครับเพราะบอกไฟซ่าอยู่การตลาดนะครับมื้อนี้ เพราะว่าไพ่ดำปวดแขว ดังหลอยน้อยเบิ่งแง่งลูกพี่หลอยน้อยเบิ่งแง่งลูกพี่ จอดจันเขาใน ครับทีมงานของไรวินสิงห์หนองบัวบังต่อไป ได้ซาเด้อนายเด้อ ไรวินสิงห์หนองบัวนะครับบังต่อไป
ไฟตกค้าง
บั้งไฟบั้งนี้โอ้บั้งไฟเออบั้งไฟบั้งนี้ไฟตกค้างเนาะพี่น้องสร้างบ่ต่อยเนาะ
ไฟมันตกค้าง
ช่างไม่ต่อยเนาะ
ไฟตกค้างบ่รู้ว่าจั่งใดจ้า
อ่า ไฟตกค้างสร้างบ่ต่อยพี่น้อง
ช่างไม่ต่อยไฟตกค้าง
จากนั้นเที่ยมีก๊อกสอง เออ เที่ยมีก๊อกสองเที่ยเพิ่นต่อยเนาะ ฟังอีกก่อน เที่ยเพิ่นต่อยจั่งใด
ครับไรวินสิงห์หนองบัวขยับเลยนะครับ ไรวินสิงห์หนองบัวครับขยับเลย
นั่นเห็นบ่
สามสิบเจ็ดสิบ
นั่นเห็นบ่สามสิบเจ็ดสิบ
ฮะ ได้บ้างเนี่ย
อ่าเปิดราคาแล้วพี่น้องสามสิบเจ็ดสิบเนาะ
ครับกองสองออกซ่าให้พี่น้องสักนึงนะครับ
อ๋อ
ครับ
บ้า สี่เจ็ดมาสี่เจ็ดสี่เจ็ด
ขึ้นสูงสูงลงช้าตกใกล้ๆได้หลาย
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
เสาเอกดวง
ฮะ สี่เจ็ดห้าร้อย สี่เจ็ดโอเค เดี๋ยวผมนั่งอยู่ไหน
ไปดันไปดันไปโอ้ย โอ้ยหลายเกี่ยวหลายเกี่ยว หลายเกี่ยว เสียดายเนาะ ไปดันไปดันไปโอ้ย ไปดันไปดันไปดันไป เบิดแห้งเข้าไป
ตัวใหญ่ไหมหมึกเอ็มเลย ตัวใหญ่ไหมหมึกเอ็มเลย
ตัวไวนะ
มาลงมาไป ไปมาหลายบังกับเขา
พอได้ยุติ ในตำแหน่งที่ว่าง
อ๋อ
แค่เบาๆ พอได้ยุติ เดินกันไปเรื่อย
กระดาษไม่ตัวการนี่เนาะก็ยังถึงเนาะมือควนคือว่า
ด้านซ้ายของคุณพ้นสุด เดินกันไป ยังบ่สรุปไปยังตาบ่ทันแม่นได้แล้วบ่ทันแม่นได้โลก บนต้นสนามเข้าก้อน
หาเกิบก่อน
ร้อยห้าคะแนนผ่าน
หาเกิบแล้วก็หาหมวกก่อน
รับเลยวิ่งบัวครับเข้ามาครับ ไรวิ่งตรงตัว ร้อยสี่สิบผ่าน
ร้อยสี่สิบผ่าน
อีกร้อยเก้าสิบไหวบ่ เบิ่งกัน
สูงอยู่แล้วอยู่ตรงตรงๆพวด
ว่าเฮาที่
อยู่ในหมอง
ต้องว่างของคุ้มควัน
ช่องว่างควนเลยนะ
บ้านคุณควร
เบาอยู่
ร้อยลงมาเลยนะ
ครับอีกคนรอบจัดจัด ดูกันไปเรื่อยๆองศาพ่อหรือไม่ครับตัวเลขเกิดนะครับ
ไหลเขาควนอยู่
องศา พ่อหรือไม่ครับเกิด
เอาไฟก็เลี้ยวเดี๋ยว ไฟเหลีย
ร้อย แปดสิบผ่านไป
ทางขาดออกมันคือเหลี่ยม
สองร้อยผ่าน ถ้าอีกร้อยสามสิบได้บ่นะครับ สูสีมากๆ
อ่า
มันไปมันลงตกมันกายาก เบิ่งไปเรื่อยๆ ถ้าไปความสนใจน้ำบังไฟเพหาวิชนะหาวิเป็นได้เบิดนะครับ เบิ่งไปน้ำกันจังบ่มีขอข้อระหา กำลังจะเคลื่อนตัวมาหาขาวไล่สองร้อยสามสิบผ่านอีกร้อยหนึ่งได้บ่ หันมาดู
อีกร้อยหนึ่ง สิบ่ได้อยู่บ่อยู่สูง
เบิ่งกันเบิ่งกันไหวบ่ไหว ในป่าไล่ๆพี่น้อง ห้าสิบผ่าน
เบิ่งดีๆนะครับเบิ่งคักๆ
เบิ่งเด้อ บทเทือบ้าง อ่ามันเบียดมันเบียดนะครับเบียดนะครับบางนี่นะครับแยกที่บอกน้องเลยนะครับมาเบียดนะครับ เบียดเกือบนี่ละ
เบียดเกือบนี่ละเบิ่ง
เจ็ดสิบผ่าน
เอา
ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหว
โอ้มาแล้ว
หันมาดู
มาแล้ว
แปดสิบผ่าน
เอา
ครับเอียงหัวเด้อตามมาเอียงหัวนะครับแต่ก็ยังพอพ้นพอรับได้อยู่ครับเก้าสิบผ่าน หันมาดูหันมาดู
ชนะหาวิ
เป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมด สามร้อยผ่าน
เอา
ดีนะครับ
ต่ำลงมา
เบิ่ง สิบวิผ่าน เบิ่งนะครับ กำลังได้สิบห้านะครับสามสิบไม่ไหว
อืม
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตื้อ สามร้อยยี่สิบห้า
อืม จำร้อยยี่สิบห้า
ครับสบายใจนะทีมช่างจะอยู่น้ำกันนะครับ
เปิดเท่าไหร่
เปิดแม่นสามสิบสามสิบห้าสิบบ่
สบายใจ
อืมแม่น